วันหยุดของเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างคะ ส่วนในวันหยุดของธัญล่ะคะ ธัญก็จะเพิ่มความสวยให้กับตัวเองค่ะ เพราะธัญเชื่อเสมอเลยว่าเมื่อผู้หญิงสวยจากภายนอกความมั่นใจจากภายในจะตามมา เวลาเดินไปไหนเนี่ยมีคนชมว่าสวยเนี่ยรู้สึกปลื้มใจ ก็เลยต้องมานวดหน้าค่ะ วันนี้ก็ให้ทีมงานนวดให้นะคะครูพี่นี หลังจากนั้นนะคะ ก็มานวดมือนวดแขนค่ะ คือแบบว่าทำงานมาทั้งอาทิตย์นะ ใช้นิ้วมือเนี่ยจิ้มโทรศัพท์แล้วก็คอบ่าไหล่ก็ตึงนะ ก็เลยต้องให้แบบทำสปามือให้รางวัลกับตัวเองหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็มานวดฝ่าเท้านะคะ ที่ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่แค่นวดฝ่าเท้านะ แต่เป็นการนวดสปาเท้าค่ะ จะมีการนวดขัดพอก แล้วก็โอ้โหเวลาที่นวดอย่างเงี้ยมันแบบฟินมากเลยนะ สาวๆท่านไหนที่แบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดขอดหรือยืนนานแล้วปวดขาปวดน่องนะคะ สปาเท้าที่ธัญญานีเดี๋ยวบอกเลยว่ามันฟินมาก ขนาดวันหยุดของธัญนะคะธัญไม่อยากไปไหนเลยค่ะ ก็ขลุกอยู่ที่ร้านนี่แหละค่ะ ทำสวยแล้ววันหยุดของเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างคะ?